ก็มาเล่น Zooba แบบ หนึ่งคนนะ เล่นเป็นตัวยีราฟนะทุกคนวันนี้ไปเริ่มกันเลย ก็คือว่า เราอะไม่ได้เล่น Zooba มานานมากเราก็เลยจะมาเล่นให้นะทุกคน ว้าว อยู่ใกล้บอสไปอยู่ใกล้บอสดีกว่า โอ้ยเฮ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 ้ย อะไรเนี่ยทำไมมันดึงตัวเรากลับมา เฮ้ยมาขู่อะไรตอนนี้ล่ะพี่ ปึ๊บ เราได้เปรียบเพราะว่าเราแบบ
ค่ะ
เรามีอุปกรณ์แล้วนะทุกคน
อืม
เอ้ย เฮ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วช่วยด้วย อุ้ย เพิ่มเลือดก่อน แล้วคือมันไม่มีไอเนี้ยตัวเนี้ยเรา ไม่มีพลังที่มันสามารถ ที่จะแบบบุกลงไปในน้ำได้ที่เป็นนักประดาน้ำอ่ะ เราไม่มี น่ากลัวมากคือถ้าคนเดินมาตรงนี้ยังไงเราก็โดนยิงอ่ะ โอเคเรียบร้อยแล้ว อุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วไม่ต้องมียุ่งเว้ย ออกไปเดี๋ยวนี้อย่ามายุ่งกับเรา ขอร้อง เฮ้ยอย่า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 ใจเย็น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  เออใจเย็นเย็น ใจเย็น น่ากลัวมากอ่ะโอ้มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันแล้ว โอ้ยตอนนี้เหลือคนในแมป6คนนะทุกคน โอเค ว้าวชุ่มช่วย เอ้ย ชุ่มใจ โอเค เอาประมาณนี้ก็พอ
ฟันเหลืองแล้ว คุณเนี้ย
กลับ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  โอเคเลือดเต็มแล้ว พร้อม โอ้ยเรียบร้อยตายแล้วตายแล้ว
แม่คุณเอ้ย
มาเราจะมาเล่นแบบ
ไปแปรงฟันใหม่สิ
5 คนกันนะทุกคน เอ้า กดผิด
แปรงฟันใหม่สิ
เราเล่นอีกรอบ <coughs> เป็นหวัด อุ้ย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 คนเยอะจังไม่เอามาอยู่ตรงนี้แล้ว เฮ้ยเก็บหอกเก็บหอก โอเค ระเบิดระเบิด ขอเถอะอย่ามีใครมายุ่งกับเราเลยเชียว เราตายแน่ โอ้ยคิงคองตัวเดิม ตัวนี้มันฆ่าเราใช่ไหม เดี๋ยวเธอนะถ้าฉันรู้นะ โอ้ยระเบิดระเบิด อุ้ยอุ้ยอุ้ย เก็บเลย เพิ่มเลือดก่อน เลือดไม่ไหวแล้วตอนนี้ เฮ้ยระเบิดทองเดี๋ยวเอาไปเก็บกัน รอไฟกันไม่ต้องรอแล้ว อ้าว เป็นไงล่ะ พอเก็บเสร็จไฟลง ไฟไม่มีเลย เป็นไง เพื่ออะไร อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดือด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 เดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนะ ไม่ไหวแล้วอ่ะ ไม่ได้แล้วตอนเนี้ย ถ้าใครยิงอีกแบบ 2-3 ทีก็คือตายแล้วอ่ะ โอ้ย คือจะไปเพิ่มเลือดไงแล้วแบบไฟแบบ <coughs> หวัดกิน อุ้ย ไม่มีใครอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวก่อน อุ้ย กระทิงกระทิง ไม่นะ กระทิงมันมาแล้ว ไฟกระทิง กระทิงก็มา ไฟก็มา อุ้ยอุ้ยยีราฟเมื่อกี้มันจะเอาเรา เฮ้ย อยู่ยุ่ง อย่ายุ่ง อย่ายุ่ง อย่ามายุ่ง เฮ้ยเฮ้ย อุ้ย อุ้ยอย่ามายุ่งกับเรานะ อย่ายุ่งนะ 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 เราตายแน่เลยว่ะ เออ เรียบร้อย ตายแล้ว โอเคมา เล่น เราอยากลองเล่นคิงคองบ้าง เรามาเล่นคิงคองแบบ5คนกัน อันนี้ โอเค <coughs> เก็บของก่อน โอเคเรียบร้อย ไป เล่นแบบคนเดียวดีกว่า เออ อยากลองดูนะทุกคน อยากลอง skin ว่าแบบมันจะดีหรือเปล่า อาจจะมีเสียงหมาเห่านิดนึงนะ ทุกคนหยุดวันอังคารกันปะ วันพ่อแห่งชาติอะ เราแบบ เราหยุดนะทุกคน คือเมื่อวานเราไปโรงเรียนมา เราไปเรียนวันเสาร์มาทุกคน <coughs> หุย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 ไม่ขยับเลยพี่ ไม่ขยับเลยหรอ จริงปะเนี่ย ให้ฆ่าง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย ไหนอ่ะ แล้วเราก็เล่นได้อยู่นะเนี่ย เฮ้ยทุกคนเดี๋ยว EP หน้าเราจะมาเล่นคิงคองให้ดู กระบือกระบือ คิงคองเราไม่มี นี่อันนี้เรามี skill นี่ skill ดำน้ำ เฮ้ยไม่มีใครให้ฆ่าเลยเหรอ อยากลองอ่ะ อยากลอง skill คือเราจะบอกว่าเราแบบ เราไม่ค่อยได้เล่นเลยนะตัวเนี้ย แต่เราชอบอัพตัวละครแต่แบบ คือไม่เล่นแต่อัพอะ เข้าใจปะ ไม่เล่นแต่อัพนะ อัพไปทำไมไม่รู้ให้เปลืองตังค์ ตอนนี้คือตังค์แบบตังค์น้อยมาก จากที่ตังค์เขาเยอะมากเลยนะในเนี้ย ตอนนี้ก็คือกลายเป็นน้อยมากเลยอะ อุ้ยไม่มีใครอยู่เลยอะ มีคนเหลือกี่คน 4 โอ้โห คนตึงๆอะฮะ ตอนนี้คนที่เล่นอยู่คือตึงมากนะฮะ ตูม อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราเหมือนจะชนะนะเนี่ย <coughs> ลงน้ำก่อนแล้ว อุ้ยเก็บของเก็บของ อุ้ยอุ้ยมันออกมาแป๊บเดียวเราตายเลยอะโอ้ my god เฮ้ยเฮ้ยบวกตั้ง7บวกเยอะมาก โอ้ my god ก็จะประมาณนี้นะทุกคนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะ